ไม่ออกเลยเหรอ
สวัสดีน้องแพทริเซียค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องแพทริเซียให้เกียรติกับรายการ
นี่ไงเขาก็จะเป็นแบบนี้ไงคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้
มาเซอร์ไพรส์ถึงห้องส่งให้แพทริเซีย
นี่น้ำตาจะไหลแล้วเหรอคะ
นี่คือแบบไม่ให้ประทับใจไม่ให้รักน้องได้ยังไง
ขณะนี้แฟนคลับของเราน้ำตาคลอไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ฟัง
จะร้องไห้ตาม
อ่ะเดี๋ยว
ตกใจเลย
พูดไปไม่ถูกเลย
เป็นไงคะแพทริเซียทีมงานของเราวางแผน ยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกอะค่ะทีมงานก็ไม่คิดว่าหนูจะว่างก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์แต่หนูเองก็อยากจะมาเซอร์ไพรส์พี่ๆทุกคน
เป็นไงคะแฟนคลับ
ไหนบอกไม่ไหนบอกติดนู่นติด
ในบทจะไม่มา
แบบนี้โอ้ว่างเสมอให้พี่ๆอยู่แล้ว
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะน่ารักมาก
สี่เอา
น่ารักที่สุดเลย เขาเมาไปเยอะเลย
โอ้ได้ยินด้วยค่ะได้ฟังอยู่ค่ะว่าเมาอะไรบ้าง
มันต้องเป็นแผนของรายการเรานะคะ
ที่เราจะหลอกคุณผู้ฟัง
หลอกล่อ
หลอกล่อคุณผู้ฟังเขาบอกว่าแพทริเซียคุยเก่งมากเวลาอยู่กับแฟนคลับ
ใช่ค่ะหนูว่าหนูเป็นคนแบบถ้าสนิทเราจะคุยเยอะสนิทใครก็จะพูดมากหน่อย
มีมุมแฟนคลับบอกว่ามีมุมโกโก้
เขาบอกว่าตัวบทบาทหนูมาลีเนี่ยคือตัวตนของแพทริเซียเลย
เหมือนตัวจริงเลย
ก็ใกล้เคียงค่ะหนูเป็นคน ก็โกะบ้างเนาะก็
ใช่ ซน
ซนๆค่ะแก่นๆขี้เล่นนะคะเล่นกับทุกคน
แฟนคลับมีจิ้นด้วยนะ
อ่ะ จิ้นกับพี่ทองทาหนูมาลีกับพี่ทองทา
บอกว่าตอนนี้กำลังหวานเยิ้มเลย
กำลังหวานเลย
ชอบตรงพระเทวดาของหนูชอบตรงนี้
อ๋อค่ะก็บทมันส่งค่ะดีค่ะบททำให้แต่ละฉากมันน่ารักก็คนก็จะชอบค่ะ
แล้วเมื่อไหร่หนูมาลีจะรู้สักทีว่าพี่ทองทาเป็นผู้ชาย
เนี่ยค่ะต้องรอดูใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
ถ้ารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยากรู้จะได้แบบมี moment ที่เราต้องนั่งจิ้นกันอีกไหม
ก็ยังไม่ค่อยอยากบอกอะค่ะแต่ก็พอเดาได้ว่ามันจะมีแบบทะเลาะกันนิดนึงแล้วพระเอกก็จะมาง้อน่ารักน่ารัก
อย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil
อยากให้ถึงวันพุธละ
feedback เป็นไงบ้างคะกับบทบาทหนูมาลีนี่แฟนๆพูดถึงแพทริเซียยังไงบ้าง
feedback ค่อนข้างดีเลยค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่คนจะจำหนูในลุคมาลีเยอะขึ้นแต่ก็นักแสดงทุกคนเลยค่ะมีแต่คนชมยิ่งพี่โอ๊ตพี่ไก่สุดยอดมาก แต่งจะมีแต่คนถามหนูว่าพี่โอ๊ตเป็นหรือเปล่า ไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้เป็น
พี่โรสพี่โรส
ค่ะพี่โรสของหนูมาลี
แล้วไปไหนมาไหนทุกคนตอนนี้เรียกหนูมาลีไปหมดแล้วหรือยังคะ
ใช่ค่ะค่อนข้างเยอะเลยค่ะมีแต่คนจำเป็นมาลีแล้ว
ในมหาลัยเพื่อนเรียกว่ามาลีไหมคะ
มีแซวๆบ้างค่ะใช
หรือมาลีอะไรแบบนี้
อื่ มอ่ะแฟนคลับชอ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 บ
นั่งมองเพลินเลย
แพทริเซียอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะถามอะไรพูดคุยอะไรกับแพทริเซียบ้างอืม
เพลินเลยเนี่ย มากเลยเนี่ย
ก็ ถ้าอยากถามตอนนี้ก็คือเหนื่อยไหมคือได้พักผ่อนเต็มที่บ้างหรือเปล่าเรียนหนักไหมอย่างนี้
อืมก็ได้พักบ้างค่ะเพราะช่วงนี้ก็เหลือละครแค่เรื่องเดียวแล้วก็เหลือแค่เรื่องเรียนเพิ่งสอบเสร็จ
มากกว่า อื
ต้องถามพี่ๆบ้างค่ะเพราะพี่ๆก็เรียนกันด้วยนะคะ
ม
ใช่ไหม
อืม
ค่ะเพิ่งสอบเสร็จค่ะสัปดาห์นี้อะค่ะ
ใช่ ใช่ก็เหนื่อยเหนื่อยทั้งสองฝ่ายเลย
อืม อืม
หาเวลาที่จะเจอกันค่อนข้างยาก
อืมค่ะ
โอ้ยง่ายพี่ไปได้หมด
แพทริเซียรู้สึกไงบ้างกับพี่ๆแฟนคลับที่เขาคอยติดตามเราคอยให้กำลังใจเราอยู่ตลอดค่ะ
ค่ะก็ happy มากๆต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่คอยมาให้กำลังใจแบบแต่ละงานแบบเป็นกำลังใจที่แบบที่ดีที่สุดของหนูเลยค่ะนอกจากครอบครัวก็ถ้าไม่มีพี่ๆหนูก็คงไม่มีกำลังใจทำงานถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม
หวานหวาน หวานละ เป็นคำแบบเออ
ค่ะแล้วแฟนคลับอะอยากบอกอะไรแพทริเซียบ้าง
ก็อยากบอกว่า อยากเป็นกำลังใจให้น้องแพทตลอดเหมือนที่เคยเป็นมาตั้งแต่ต้นยังไงก็จะให้กำลังใจต่อไปอย่างนั้นค่ะแล้วก็ ขอให้น้องมีงานเยอะๆค่ะเพราะว่าการแสดงของน้องแบบขอชมเลยว่า ดีมากค่ะแบบชอบมากแล้วก็เป็นกำลังใจในการเรียนด้วยค่ะ
อ๋อขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
อืมตอนนี้อยู่ในโหมดซึ้ง
เงียบเลยตอนแรกเปิดรายการมาเจ๊แจ้ว
อืม
จะมาก
โหมดซึ้งเห็นบอกว่าก็มีเหตุการณ์ซึ้งๆระหว่างแฟนคลับกับแพทริเซียด้วย
ใช่ค่ะอย่างถ้าเกิดอย่างเช่นวันเกิด เอาเค้กไปให้น้องก็จะแบบ
อ๋อ
เซอร์ไพรส์ก็จะแบบน้ำตาคลอน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เหมือนมีน้ำตาเลย
ค่ะ
ใช่เหมือนจะมีน้ำตาตลอดหนูเป็นคนแบบ sensitive ค่ะนิดๆก็จะร้องไห้แล้วอะไรอะ
ใช่ ค่ะ
แฟนคลับก็ sensitive นะ แฟนคลับตอนนี้น้ำตาคลอทุกคนเลย
ไปน้ำตาคลอไปเลย
เราไม่ทำร้ายแฟนคลับนะ
เซอร์ไพรส์นิดเดียวเอง
เราเซอร์ไพรส์นิดเดียว
อุ้ยไม่นิดเลยค่ะเซอร์ไพรส์มาก
เมื่อกี้แฟนคลับแอบพูดว่าเวลาแพทริเซียโดนเซอร์ไพรส์อะไรก็จะน้ำตาแตกง่ายไม่ต่างกันเลย
ใช่
เป็นเองเลย
อืม
นะ
นะดูตอนนี้ทุกคนแบบ ช็อกแล้วก็อึ้งกันไปหมดอืม
ชอบอึ้ง คือเกินความคาดหมาย
อย่างนี้เวลาแบบไปติดตามแพทริเซียที่ต่างๆอย่างนี้แฟนคลับเตรียมอะไรไปดูแลแพทริเซียบ้างอะคะ
พวกขนมบางทีก็ขนมอะค่ะแล้วก็บางทีก็มีของไปฝากตลอดตลอดค่ะ
โอ้
อืมแต่วันนี้แพทริเซียก็มีขนมมาฝากพวกเรานะ
ใช่
จะกินไหมคะถามจริง
ค่ะ ไม่กล้ากินเลยค่ะ
เอ้ยมีวันเกิดก็มีให้ด้วย
ใช่ค่ะพี่ๆก็น่ารักตลอด
ได้ อืม
เอาใจใส่กันดีจังเลยนะ
ใช่เหมือนอย่างเวลาเราไปตามน้องอย่างเงี้ยค่ะคำถามคือที่ประทับใจมากๆก็คือน้องจะถามว่า พี่เหนื่อยไหมอะพี่แบบรอนานไหมอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบใจเราคืออยากไปหาเนาะอยากไปเจอรอนานแค่ไหนเราก็รอได้แล้วพอน้องถามมาอย่างนั้นก็คือแบบ ยังอยากจะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็เป็นห่วงเราไงคะก็ดีใจค่ะ
อืม
อืม
ทั้งคุณแม่ทั้งน้องเลยอะค่ะก็ประทับใจมาก
ใช่ค่ะ
อืม
อืมประทับใจกันหมดเลย
ประทับใจทุกคน
ๆประทับใจไปหมด
ทุกคนบอกว่าใจตาหวาน
<laughs>
ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยเขาพูดคุยกันแบบเจอเจ้ากันมากจริงๆนะ
หาทาง จริงๆเราเตรียมก่อนเข้ารายการแล้วว่าให้เราคุยกันเยอะๆเราอย่านิ่ง
ค่ะ
อืม
แล้วพอถึงเวลาแพทริเซียมาทุกคนนิ่งหมดเลย
นิ่งเลย
คือทำอะไรนั่งยิ้มแบบมา
นั่งบิด
แบบนี้
แล้วตอนนี้ต้องถามแพทริเซียว่า นอกจากมารีเรนบามตอนนี้ที่บอกว่าถ่ายละครอีกเรื่องคือลมซ่อนรักเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
อ๋อก็ค่อนข้างเยอะแล้วค่ะประมาณน่าจะประมาณ70%แล้วค่ะเห็นว่าจะได้ลงจอต้นปีหน้าค่ะ
บทบาทแตกต่างจากหนูมารีไหมคะ
แตกต่างเยอะมากเลยค่ะก็จริงๆบทที่หนูรับชื่ออันนาค่ะก็เป็นผู้หญิง
ค่ะ
คิดซะว่าเขาแบบประมาณ27แล้วอะค่ะทำธุรกิจ
โอ้ โห
อืม
คือโตกว่าตัวจริงหนูประมาณ10 ปีอะค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆแต่เขาเป็นคนที่รักคนรอบข้างมากกว่าตัวเองจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักอย่างเช่นคุณลุงเพื่อนสนิทของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นบทที่เป็นผู้ใหญ่ ก็ยากหน่อยเพราะว่า มันจะมีเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะค่ะรักสามเศร้า
อืมนึกว่า ต่างจากหนูมารีโดยสิ้นเชิงเพราะหนูมารีจะเป็นเด็กน้อยมาก
โอ้โห ใช่ค่ะดูแต่งการแต่งตัวการทำผมนะคะ
ดูจากเสื้อแฟนคลับ
ใช่ค่ะแตกต่างกันเยอะมาก
ก็รู้ว่าแตกต่างกันมาก
ใช่ค่ะ
อืม
อืมไอ้คะ feedback คนรอติดตามลมซ่อนรักเยอะไหม
มีค่ะมีแต่ว่ามันเหมือนตอนนี้ทุกคนยังแบบ
หนูมารีอยู่
ติดหนูมาลีแล้วหนูมาลีมันน่ารักนะคะตัวหนูมาลีน่ารักก็
อืม อืม
หวังว่าตอนทุกคนดูหนูมาลีจบก็อยากจะติดตามผลงานต่อไปรอดู
อื
อืม
เรียกว่าตอนนี้เนื้อเรื่องก็กำลังเข้มข้นขึ้นไปทุกทีนะเพราะประกวดร้องเพลงแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ ก็มีเรื่องราวเพิ่มทำให้เข้มข้นขึ้นนะคะแต่ก็
ค่ะ
มีอีกเยอะมากที่ยังต้องรอดูเรื่องของครอบครัว
อืมระหว่างพี่โรสกับหนูมาลีอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีคุณแม่ด้วยอ่าใช
อ่า
อ่า
่
คุณแม่นี่ก็
ก็ต้องลุ้นก็ต้องลุ้นว่า
ติดตามนะว่าจะเป็นใคร
ใช่
ใคร
นะ
ค่ะ
อืม
อืมแล้วก็มีร้องเพลงเยอะด้วยนะ
ตอน ใช่ตอนถ่ายทำประทับใจยังไงบ้างคะกับมาลีเริงระบำ
ค่ะ คือทีมงานทุกคนหนูสนิทตั้งแต่แคนเสน่หาแล้วก็มีเพิ่มนักแสดงมายิ่ง
ค่ะ
happy เลยค่ะพี่ฝ้ายพี่โอ๊ตทุกคน
อืม
มันเหมือนเป็นครอบครัวหนูแล้วอะค่ะอยู่ด้วยกัน
อืมค่ะ
ประมาณ9 เดือน
เก้าเดือน
สนิทกับทุกคนมากๆทำงานก็ happy ค่ะเหมือนได้ไปเจอเพื่อนๆมากกว่าจะเจอพี่ๆใช่
ค่ะ
พอบอกพูดชื่อปุยฝ้ายขึ้นมานึกถึงตอนที่ไปกองละครแล้วไปสัมภาษณ์น้องแพทที่ปุยฝ้ายเขาสอนกินทุเรียน
ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงทุเรียน
การกินทุเรียนครั้งแรกในกองละคร
อ่ะคือตอนแรกอะเราคิดว่าทุเรียนเป็นยังไงรสชาติ
หนูคิดว่ามันจะเหม็นนะคะแ
เหม็น
อืม
ต่อันที่พี่ฝ้ายให้หนูกินมันหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มันไม่เหม็นเลยอะค่ะมันค่อนข้างมันไม่มีรสชาติ
อืม
คือตอนแรกหนูคิดว่าเอ้ยมัน
ทุเรียนกรอบป่ะ
ไม่รู้ทุเรียนอะไรอะค่ะแต่
เป็นทุเรียนเลยเป็นทุเรียนเลยปุยฝ้ายบอกว่าสอนฝรั่งกินทุเรียนครั้งแรกในกอง
คิดว่ามันจะหวานหวานแต่ก็เฉยๆอะค่ะกินได้
อร่อยไหมคิดว่าอร่อยไหม
คือหนูเป็นคนชอบให้มันมีรสชาติค่ะชอบถ้าต้องเผ็ดต้องเปรี้ยวต้องอะไรให้ชัดเจนนะคะแต่นี้มันบอกไม่ถูกอะ
อ่า
อืม
<laughs> ค่ะ
เป็นประสบการณ์จากทุเรียนนะ
ใช
ใช่
่
อ่าโอเค
อืม
เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ก่อนนะ
เออพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า มาคุยกับแพทริเซียแล้วก็แฟนคลับกันต่อตอนนี้พักฟังเบรกสักหน่อย
พักฟัง อีกแล้ว
พักฟังโฆษณา
โอเคพักฟังก่อนค่ะ
F3 Fan Club คลับของคนรักดารา
ไม่ใช่เพราะโชคชะตาแต่เป็นเพราะเทวดาเล่นตลกคู่รักอมตะของสองซีกโลกจึงได้มาสลับรักหักเหลี่ยมฮากับคอนเสิร์ตละครเพลงรักที่ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีโรมิโอกับอิเลียม 28-30 พฤศจิกายนนี้ทันเดอร์โดมเมืองทองธานี จองบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย เมืองไทยประกันชีวิตสายการบินแอร์เอเชีย ผลิตภัณฑ์ชาวเกาะ ผลิตภัณฑ์แม่พลอย ผลิตภัณฑ์อาหารซีพีแบรนด์ซุปไก่สกัดดีแท็กรีวอร์ดพฤกษาคลินิก น้ำผลไม้ดีโด มิสทีน มิตซูบิชิแอคทรา
ทริคการออมให้เห็นผล
เว็บไซต์สหกรณ์ออมทรัพย์กระทรวงการคลัง ชี้ประโยชน์การออมว่า ช่วยลดความเสี่ยงต่อเหตุฉุกเฉินทางการใช้จ่าย และยังช่วยสร้างความมั่นคงต่ออนาคต เช่น มีเงินใช้จ่ายเมื่อพ้นวัยทำงาน
เข้าถึงวิธีการออมให้เห็นผลมากขึ้นกับวิทยุครอบครัวข่าว ได้ในการสัมมนาวันออม พบคุณสาระล่ำซำนายกสมาคมประกันชีวิตไทย และคุณสมบัตินราวุฒิชัย เลขาธิการคณะกรรมการกบข.เสริมการระดมข้อมูลสัมมนาโดย คุณบัญชาชุมชัยเวชศุกร์ 31 ตุลาคม ณ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์ลงชื่อเข้าร่วมทันทีที่ 021266106 ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทางสทร106วิทยุครอบครัวข่าวทุกท่านนะครับผมกฤษเจนพนิชการนะครับหนึ่งในผู้ดำเนินรายการตู้ปอนอข่าว3ครับพร้อมกับคุณหนึ่งเชิงชายหว่างอุ่นพี่ออนอรรินยมกุลครับเรา3คนพร้อมกับทีมงานอีกเพียบจะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ1ชั่วโมงเต็มๆทุกวันนี้เราเจอกันทางช่อง 3 SD ที่ออกอากาศทางช่องดิจิตอลช่อง 28 ครับแต่ว่าวันนี้วิทยุครอบครัวข่าวจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จะมาสะท้อนปัญหาสังคมเป็นส่วนกลางในการที่จะรับเรื่องร้องทุกข์แล้วก็ประสานหน่วยงานมาแก้ไขปัญหาครับปัญหาที่เราเจออยู่รอบตัวเราจะรีบแก้ไขให้นะครับอยากจะฝากหมายเลขโทรศัพท์ของศูนย์รับเรื่องครอบครัวข่าว3จดไว้เลยนะฮะวันหนึ่งอาจจะต้องการความช่วยเหลือก็ได้ 022623331 และพบกับพวกเรา3คนพร้อมกับทีมงานรายการตู้ปนข่าว3ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าวครับ
รายการสนทนาบันเทิงที่จะนำทุกความรู้เรื่องช่าง อัปเดตทุกข่าวที่เกิดขึ้นในวงการช่าง พร้อมตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับงานช่างรอบตัว ติดตามได้ในช่างมันส์ทุกบ่าย 2ของวันอาทิตย์ เริ่ม 2 พฤศจิกายนนี้
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังวิทยุครอบครัวข่าว ติดต่อโฆษณาได้ที่ Wish 106 จำกัด 025309470 ต่อ 208 และ 0813599312 ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคน
ขั้นตอนการปลูกปะการัง
นายประสานแสงไพบูลย์ประธานมูลนิธิกิจกรรมวิทยาศาสตร์ทางทะเลและการอนุรักษ์เล่าว่าต้องมีแปลงเพาะทำจากท่อ PVC นำปะการังเขากวางอายุ 2-3 ปี มาปักยึดด้วยน็อตแล้วนำไปวางในทะเล
เพราะแนวปะการังสำคัญต่อท้องทะเล วิทยุครอบครัวข่าวจึงขอเชิญชวนคุณไปปลูกปะการังในกิจกรรม SOS รักทะเล 2014 21 ตุลาคมนี้ที่หาดเตยงาม สัตหีบ ชลบุรี แวะเติมข้อมูลได้ในรายการครอบครัวข่าวกับกฤษเจนพนิชการที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว
News คือความสดใหม่ ทันเหตุการณ์ NEWS News คือ North East West South ทุกทิศจึงอยู่ในกระแส
ทุกชั่วโมงที่เปลี่ยนแปลงไป เราคัดกรอง ตรวจสอบ เฝ้าติดตามทุกข่าวสารอย่างครอบคลุม โดยทีมครอบครัวข่าวผ่านสถานีชั้นนำ ทันข่าวทันทุกสถานการณ์ได้ที่ Twitter และ Facebook Top New TH สรุปทุกความเคลื่อนไหว ฉับไวทุกสถานการณ์
ถามมาจัดไป
ถามไปจัดมา
ถามมาถามมา
จัดไปจัดไป
ถามอะไรรู้
รู้
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
อยากรู้เรื่องอะไรติดตามได้ที่นี่นะครับว่าฟังครับวันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งกับพวกเราถามมาจัดไปที่วิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 อย่าลืมเจอกัน
F3 Fan Club คลับของคนรักดารา
FC Report FC Report กิจกรรมดีๆที่แฟนคลับอย่างคุณไม่ควรพลาด มีกิจกรรมอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ เริ่มกันที่กิจกรรม SOS ตอนรักทะเล แฟนๆวิทยุครอบครัวข่าวรุ่นจิ๋วไปร่วมปลูกปะการังในวันอังคารที่ 21 ตุลาคมนี้ ที่หาดเตยงามจังหวัดชลบุรี น้องๆผู้โชคดีหลายคนคงจะเตรียมตัวพร้อมกันแล้ว เรามาฟังกันซิว่าพี่ๆดาราศิลปินที่ไปร่วมทริปพร้อมกันหรือยังค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมแบงค์ธนศักดิ์สำราญมนครับ
กระผมอาไทยกลมกิ๊กครับ
ฝ้ายธนวันค่ะ
บุญชูเชิญยิ้มครับ โกชูอิมพไว้
อย่างคุณพ่อค่ะ
อย่างผมไม่เคยปลูกปะการัง แต่ชอบทะเลเป็นคนชอบทะเลมากยิ่งเวลาถ้าผมเศร้าๆอ่ะ ผมอารมณ์แบบไม่ดีผมจะไปทะเลเพราะเสียงคลื่นทะเลมันบอกว่าสู้สู้
กิจกรรมดีๆนะคะ สร้างสรรค์สังคมของวิทยุครอบครัวข่าว ก็จัดขึ้นเป็นประจำค่ะ ติดตามกิจกรรมครั้งต่อไปได้ใหม่ ที่หน้าปัดวิทยุสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าว และแฟนเพจ Facebook วิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 ค่ะ ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตทีวี3สัญจร ที่ส่งต่อความสุขถึงพี่น้องชาวเชียงราย ในโครงการคืนความสุขให้คนในชาติ และงานฉลองผ้าพระกฐินพระราชทาน ในวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมนี้ค่ะณ ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลานจอดรถเก่ากาสลอง 3 จังหวัดเชียงราย งานนี้นะคะ แน่นอนพบกับนักแสดงจากละครช่อง 3 เพลิงสิมพลีนะคะ ก็ส่งหนุ่มเต็งหนึ่งกฤษณันท์มาลีเริงระบำไม่น้อยหน้าค่ะ พี่ไก่วรายุทธโอ๊ตวรวุฒิแจ็คเมทัศน์เป๊กเปรมนัทเบสชนิดาภา เสือสิงห์กระทิงบ้องก็มาค่ะ อาไทยสุภทัศน์โจอี้ธนกฤษปิดท้ายด้วยปะป่าจะเป็นค่ะหนุ่มตีวิวิทย์นั่นเองค่ะ รักใครเชียร์ใครป้ายไฟก็ให้พร้อมเลยนะคะ แล้วเจอกันวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมนี้ ณ ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า ลานจอดรถเก่ากาสลอง 3 จังหวัดเชียงราย และนี่นะคะก็คือ FC Report ที่ปุกกี้และทีมงาน F3 Fan Club นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ค่ะ เข้าสู่รายการเรานะคะ F3 Fan Club ในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ
อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่า SMS ของเราถามคุณผู้ฟังว่าชื่อทีมที่หนูมาลีประกวดร้องเพลงในละครมาลีเริงระบำชื่อทีมอะไรและมีใครบ้าง ขอชื่อในตัวละครนะคะ และเราก็จะมอบนิยายมาลีเริงระบำแจกคุณผู้ฟัง2รางวัล ซึ่งเราบอกแล้วว่าพิเศษสุดๆ เพราะว่าเดี๋ยวน้องแพทริเซียเนี่ยจะมาเซ็นหน้าปกนิยายให้เราเลย ฉะนั้นคนที่ได้ นิยายจากรายการเราเนี่ยจะมีลายเซ็นน้องแพทริเซียด้วยส่งกันเข้ามา 4838106 ยังรายการเวลายังไม่หมดยังได้อยู่
ค่ะก็ต้องขอบคุณหนังสือมาลีเริงระบำนะคะจากสำนักพิมพ์อรุณหนังสือคุณภาพในเครืออมรินทร์ด้วยค่ะ
อ่ะเรามาคุยกันต่อถามแฟนคลับ3คำกับเหตุการณ์วันนี้
ขอสามคำ เอานะ ลิงน้อยมา
เซอร์ไพรส์อะ
ฟินแก้มแตก
แล้วแพทริเซียมี3คำไหมคะ
น่าจะ น้ำตาคลอค่ะ
เอ้ยนะ
เดียวกัน
ได้ลิงน้อยมา เซอร์ไพรส์อะ
ฟินแก้มแตก
ปิดแก้มแตก
น้ำตาคลอ รวมเป็นประโยคได้
อืมก็แบบเรียกได้ว่าวันนี้ซึ้งเลยทีเดียวนะ
อ่ะเราถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับน้องแพทริเซียสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็
เปิดแล้วค่ะ
โพยแป๊บนึง
คิดว่าตอนแรกนี่จำได้อยู่นะแต่พอแพทริเซียมา
เฮ้ยอย่ามาลืม
ทำอะไรไม่ถูกค่ะก็จะของน้องแพทเนี่ยก็จะมีทางเพจใน Facebook แล้วก
ค่ะ
็
IG
IG นะคะเอาทาง IG ก่อนนะคะก็จะเป็นแพทแพทริเซียกู๊ดนะคะก็จะเป็นตัว P ตัวเดียวนะคะก็จะสะกดว่า PATPATRICIAGOOD นะคะก็คือใน Facebook ก็จะเขียนเหมือนกันนะคะก็คือจะย้ำว่าเพจแท้เนี่ยก็จะมีตัว P ตัวเดียวค่ะ
อืม
ก็ติดตามใครเป็นแฟนคลับน้องแพทก็ติดตามกันได้
ค่ะ อ่า
อ่ะเวลาของเราหมดแล้วน้องแพท
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเฉลย
ฮะ
SMS
เอาเฉลย SMS เฉลย SMS
เฉลยเลย
เฉลยก่อน
มาแล้ว
ทีมหนูมาลีนะคะชื่อแก๊งสาวเสิร์ฟตัวละครก็มีมาลีชงโคแล้วก็การะเกดนั่นเองอ่ะ
อ
ใช่แล้วค่ะ
ใครืตอบถูกเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปก่อนจะลารายการให้แพทริเซียลาคุณผู้ฟังหน่อยอยากจะบอกฝากละครยังไงบ้างอ่ะ
ม
ค่ะก็อยากจะฝากละครเรื่องมาลีเริงระบำด้วยนะคะกำลังจะเข้มข้นมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนรอดูว่าแต่ละคร ตัวไหนแต่ละคร ตัวละคร ไม่ได้แล้วมั่ว ตัวละครแต่ละคนนะคะมันจะมีความพิเศษหรือมีเรื่องราวเพิ่มหรือพัฒนาขึ้นยังไงก็อยากจะ ให้ทุกคนจิ้นคู่หนูมาลีกับพี่ทองทาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะเพราะว่ารับรองว่าน่ารักมากๆ
อ่า
ก็ติดตามกันทุกพุธพฤหัสนะคะกับมาลีเริงระบำส่วนวันนี้ F3 แฟนคลับ
ค่ะ
ปุกกี้และพี่แซนดี้ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่ฝัน นั้น อยู่ไม่ไกล หากว่าใจ เราไม่ท้อ แต่งตามฝัน แล้วไปต่อ แต่ฉันขอ เลือกทางเอง ทางที่เราจะเดินนั้นมีอยู่หลายทางก็คงต้องเลือกสักทางที่เราจะก้าวไป สิ่งที่เราจะไขว่คว้าแม้ว่ามันจะยากเพียงใดถ้าเรามั่นใจ จะกล้าออกไปคว้ามันมา The Superstar สี่แยกและฝันของคนที่มีหัวใจด้วยกัน เป็นเวทีแห่งความฝันที่จะทำให้ถึงจุดหมายด้วยเสียงเพลง